จ้าสำหรับเพื่อนคนใดที่กำลังรับชมในช่องแซ่บสะออนอยู่ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ Subscribe มุกดาเด้อจ้าเด้อและก็สำหรับช่องทาง Facebook กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้มุกดาเด้อจ้า มันจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้มุกดาได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเนาะขอบคุณจ้า แซ่บสะออน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่รักของมุกดา มื้อนี้มุกดาตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งใส่หนวดปลาหมึกเนาะจ้าง่ายๆแล้วก็มีอ่า ปูดองจ้า ปูดองแต่ว่าต้มสุกแล้วจ้านี่ มุกดาดองได้ประมาณ เจ็ดแปดมื้อแล้วจ้าแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็เอามาตำมื้อนี้เนาะจ้า เพื่อความชัวร์ความความแน่ใจก็เลยต้มต้มจ้า อ่าแล้วก็มี ไก่ peri peri chicken ไปซื้อมามื้อนี้คิดอยากกินอีกแม่จ้า นี่มันเป็นแพ็คจังซี่แม่จ้า เฮาไปสั่งเนาะเขาก็สิจัดใส่แพ็ค อันนี้ฮ้อนจ้ายังฮ้อนอยู่มันแพ็คมันเป็นถุงคล้ายๆว่าถุงเก็บความร้อนเนาะจ้า แพ็คหนึ่งก็หกปอนด์ หกปอนด์นี่ก็ ประมาณ สองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาท บ้านเฮา จ้า ตำบักหุ่ง เบิ่งดูนี่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า เชฟกระทะเหล็กเชฟมุกดา เนาะจ้า คอแห้งจ้า มุกดากินไซเดอร์มื้อนี้ น้ำไซเดอร์ กะ แอลกอฮอล์นิดๆ เรียกน้ำย่อยจ้ะตำบักหุ่งจ้ะ อืม มีแคบหมู แคบหมู ขนมจีน เสี่ยงไว้ <laughs> เรดิส กระเทียม แล้วก็ผักกาดจ้ะ ผักกับเฮามื้อนี้ ต้นกระเทียม รสชาติมันสิ มันจะออก มันก็คือกระเทียมบ้านเฮาล่ะจ้ะแต่มันเป็นกระเทียมอยู่นี่เนาะกระเทียมเมืองนอกเนาะ กระเทียม หรือเขาเรียกอยู่นี่เขาเอิ้น leek L double K อ่า L double E K leek แซ่บจ้ามัน ก็หอมเหมือนกันกับกระเทียมเฮาหั่นล่ะ มันก็กระเทียมอ่ะเนาะเว้าไปก็ได้ แคบหมูตก มีบางคนถามเข้ามาว่า ประเทศอังกฤษ กับอีกประเทศทางยุโรปอีกประเทศหนึ่ง ประเทศอังกฤษใช้เงินอีหยัง ประเทศอังกฤษนี่ใช้เงินปอนด์เด้อจ้าบ่แม่นเงินยูโร ค่าของเงินนี่มันสิแตกต่างกัน จั่งมุกดา มุกดาอยู่อังกฤษนี่ก็ใช้เงินปอนด์เนาะจ้ะ แล้วก็เงินปอนด์กับเงินดอลลาร์ก็บ่คือกันนะจ้ะ เงินอังกฤษนี่อาจสิสูงกว่าเงินยูโรแหน่จักหน่อย เงินปอนด์สูงกว่าเงินยูโร สูงกันลื่นกันบ่กี่บาทดอก เงินยูโรเนี่ย มุกดาบ่ฮู้ว่าเรทหนึ่งแลกได้เท่าใดเนาะ เรทมันแลกได้เท่าใด ยูโรหนึ่งบ้านเฮาแลกได้เท่าใดบอกมุกดาแหน่เด้อมุกดาบ่รู้อันนี้ แต่ว่าเงินปอนด์ตอนนี้ ปอนด์หนึ่งของอยู่นี่ แลกได้ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามบาท ต่อปอนด์หนึ่ง เพราะฉะนั้น ค่าเงินมันบ่เหมือนกัน บอกต่อกันไปเนาะสำหรับคนบ่รู้เนาะจ้าเนาะ อืม อืม กระเทียมจ้ะ เวลาเฮากินหยังนั่น จังมุกดาอยู่ต่างประเทศเนาะ ถ้าเฮาอยากกินหยังนั่น เฮาอย่าไปคิดว่า มันแพงเพราะว่าหยังค่าเงินละแต่ละประเทศมันบ่คือกันแหมจ้ะ จังผู้ลางคนว่าบอกจังอย่างเช่นมะละกอ หน่วยหนึ่งก็ประมาณเจ็ดปอนด์เฮาอย่าไปตีใส่เงินไทยถ้าเฮาตีใส่เงินไทยมันสิบ่ได้กิน ถ้าอยู่นี่ก็ถือว่าถูกแหมจ้ะ อืม ค่ะ ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยแพงบ่กินดอก ถ้าไปกินบ้านดอก ถ้าไปกินบ้านก็จักยามใดเนาะสิได้กิน <laughs> มุกดาบ่สนเด้อจ้า เรื่องกินเรื่องใหญ่จ้ะ อยากมาก็ต้องกินเนาะ ไม่ได้เน้นกับเด้อพี่น้อง มื้อนี้เน้นกับบ่เน้นผัก <laughs> เน้นกับบ่เน้นผักมื้อนี้ บักเขือ บักเขือซื้อมาไว้แต่หลายมื้อ ซื้อมาถิ่มๆไว้หาเทื่อจนลืม ลืมกิน จนเน่าถิ่มก็มีจ้ะ สามีก็แนม นั่งแนมเบิ่งเมียกิน You want some? No? Why?
No, thank you.
<laughs>
Too spicy.
เผ็ดว่าซั่นกินนำบ่ได้ดอก
Mm.
อีปู กินอีปูก่อน สมกับซื้อมาแพง เห็นเมียกินได้มีความสุขบ่ <laughs> นั่งเบิ่งเมียกิน อืม โอ้ยพี่น้องมื้อนี้ เว้าก็เว้าเด้อ มื้อนี้เน้นกับบ่เน้นผัก <laughs> เน้นผักหลายเดี๋ยวกินกับบ่ได้ แม่นบ่จ้า ข้าแต่กัดกินผักหลายอั่น อิ่มก่อน กินกับก็บ่หมดบัดทีนี้กินอิ่มกับอิ่มผัก แต่อยากหัว อีปู ปูแบบนี้มันต้อง ทอดชุบแป้งทอดเดี๋ยวมุกดาเหลืออยู่ครึ่งแพ็ค เดี๋ยวสิทอดชุบแป้งทอด ทอดแบบ เป็นแผ่นแม่จ้ะ มะเขือก็เหลือ ไก่ก็เหลือ กระเพาะมันสั่งงานว่า อิ่มแล้วจ้า กระเพาะมันสั่งงานบอกว่าอิ่มแล้วจ้า ไปไม่ไหวแล้วจ้า เนี่ย พี่น้อง มุกดาอันมีอันนี้ได้จ้า สตรอเบอรี่ ผู้ใดอยากกินสตรอเบอรี่บ่นี่ ซื้อมานี่ แพ็คนี่ ราคาเท่าใดนอ แพ็คนี่ จำได้ว่าประมาณสองปอนด์ห้าสิบ สองปอนด์ห้าสิบกับประมาณ สิบ สิบสองปอนด์ประมาณ สองปอนด์ห้าสิบกับประมาณ ร้อยยี่สิบบาท ประมาณร้อยอ่ะ ประมาณร้อยจ้ะมึงเนี่ยหน่วยบักใหญ่ หวานจ้ะ อืม หวานครับ ลูกเบ้อเร่อเลย เหลือตั้งหลายลูก จักหน่วย แถมอีกจักหน่วยนะจอนะ อืม แก่เผ็ดแก่ข้าว อืม จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับมื้อนี้ สาวมุกดาคนโกสาวกาฬสินธุ์ ต้องบอกลาแล้วจ้าสำหรับมื้อนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้มุกดาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ้า